สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ กลับมาพบกับภาคเรียนที่สองแล้วนะคะนักเรียน ภาคเรียนที่สองนี้เนาะ เราก็เริ่มเรียนวันที่หนึ่งนะคะ เป็นภาคเรียนแรก เราก็มาดูเนื้อหาภาคเรียนที่สองบ้างว่านักเรียนเนี่ยจะต้องเรียนเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ จากเทอมที่หนึ่งเลยที่นักเรียนเรียนเนื้อหามานะคะ แล้วก็จะเรียนไปทั้งหมดสี่หน่วยนะคะ หน่วยที่หนึ่งก็คือร่างกายของเรา หน่วยที่สองก็คือการแยกสารผสม หน่วยที่สามก็คือไฟฟ้า หน่วยที่สี่ก็คือปรากฏการณ์ของโลก ดังนั้นอีกสามหน่วยหลัง หน่วยที่ห้า หน่วยที่หก หน่วยที่เจ็ด เราจะมาเรียนในเทอมที่สองนะคะ ก็จะมีในเนื้อหาเรื่องหน่วยที่ห้า เทคโนโลยีอวกาศ หน่วยที่หก หินในท้องถิ่น หน่วยที่เจ็ด ลม ภัยธรรมชาติ และปรากฏการณ์เรือนกระจก เรามาดูในหน่วยที่ห้าของวันนี้นะคะ ที่นักเรียนต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ ก็จะมีในเนื้อหาเรื่องเทคโนโลยีอวกาศ เรามาดูว่าเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งหัวข้อหลักๆที่เราจะต้องเรียนรู้มันก็จะมีความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศ ประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศนะคะอ่ะเรามาดูในเนื้อหาหัวข้อแรกก่อน ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศนี้ ตัวชี้วัดที่นักเรียนต้องรู้เนี่ยต้องรู้อะไรบ้าง ก็คือเราสามารถอธิบายเทคโนโลยีของอวกาศได้ แล้วหนูก็สามารถยกตัวอย่างว่านำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างในชีวิตประจำวันของเรา อ่า เรามาดูก่อน คำว่าเทคโนโลยีอวกาศ หรือที่เราเรียกว่าความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ยคืออะไร ความก้าวหน้าในที่นี้ก็เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์เขาคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาให้ทันสมัย เพื่อให้อะไรคะ อ่า เพื่อให้มาสืบค้นดูอะไรเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นมาเนี่ย เพื่อให้มาดูความสวยงามของดาวบนท้องฟ้า ทำไมต้องดูความสวยงามของดาวบนท้องฟ้า ก็เพราะว่าอะไรคะ เนื้อหาเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอวกาศ ดังนั้นเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมาเนี่ย จะต้องมาศึกษาเกี่ยวกับชั้นอวกาศ เกี่ยวกับพวกดวงดาวต่างๆ โดยเมื่อสมัยก่อนเนาะในอดีต นักดาราศาสตร์เขาก็เริ่มศึกษาดาว จากที่เมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนจะไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยขนาดนี้ นักดาราศาสตร์ คำว่านักดาราศาสตร์คืออะไร คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับพวกวัตถุบนท้องฟ้า อ่ะ ดังนั้น สมัยก่อนหรือในอดีตเราจะไม่มีกล้องโทรทัศน์ในการส่อง เขาก็จะใช้หลักการก็คือสังเกตด้วยตาเปล่า สังเกตเสร็จแล้วเขาก็จะจดบันทึกเอาไว้ อ่า คนที่เป็นคน จดบันทึก ว่าดาวต่างๆเนี่ยลักษณะของดวงดาวการเคลื่อนที่ของดวงดาวก็จะมีแต่นักดาราศาสตร์เขาเป็นคนจดบันทึก แล้วปัจจุบัน ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนี้ใครเป็นคนคิดค้นขึ้นมา ก็คือใครคะ อ่า ถ้าไปเจอข้อสอบ เขาถามว่า นักวิทยาศาสตร์คนที่คิดค้นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเกี่ยวกับกล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงตอบไปเลยว่าเป็นกาลิเลโอนะคะ อ่า ตอบไปเลยว่ากาลิเลโอ กาลิเลอีนะคะ เขาเป็นคนผลิตกล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงนะคะ อ่า โดยเขาบอกว่า กล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงเนี่ยทำไปเพื่ออะไร เพื่อให้สังเกต เขาบอกว่าให้สังเกตที่เขาผลิตกล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงหรือสะท้อนแสงขึ้นมาเนี่ย เพื่อทำให้เราเนี่ย สังเกตดวงดาวได้อย่างชัดเจน อ่า สังเกตดวงดาวได้อย่างชัดเจน มีความชัดเจนมากขึ้น นักดาราศาสตร์เขาก็เข้าใจ แล้วก็ค้นพบปรากฏการณ์ทางด้านดาราศาสตร์ได้ดีขึ้นเนาะ ทีนี้กล้องโทรทัศน์นะคะที่ กาลิเลโอเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมา ก็จะมีสองชนิดก็คือหนึ่งชนิดหักเหแสงกับชนิดสะท้อนแสงนะคะ เรามาดูชนิด หักเหแสงเป็นแบบไหน รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ชนิดหักเหแสงเนาะ ชนิดหักเหแสงนี้เป็นกล้องที่ใช้เลนส์นูน อ่า เป็นเลนส์รวมแสงนะคะ โดยมันจะมีเลนส์สองชุดขึ้นไปก็คือเลนส์วัตถุ ไอตัวหักเหแสงเนี่ย เลนส์วัตถุมันจะทำหน้าที่ก็คือรับภาพจากวัตถุต่างๆได้ อ่า ทำให้ แสงก่อนที่มันจะมาหักเหเข้าสายตานักเรียนเนี่ย เราจะสามารถ เห็นภาพที่ถ่ายทอดจากดวงดาวเนี่ย อ่า สู่ตาของเราเนี่ยได้อย่างชัดเจน ชนิดที่สองเราจะเรียกว่ากล้องชนิดสะท้อนแสง สะท้อนแสงเนี่ย ประดิษฐ์ขึ้นมาโดยใคร ถ้าหักเหแสงเนี่ยจะเป็น อ่า จำมาไว้นะคะ ถ้าเกิดหักเหแสงจะเป็นกาลิ เลโอนะ แต่ถ้าเกิดเป็นชนิดสะท้อนแสงเนี่ย คนที่ ประดิษฐ์ขึ้นมาครั้งแรกเลยก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันนะ เซอร์ไอแซคนิวตันเขาเป็นคนผลิตกล้องประเภทที่ชื่อว่าชนิดสะท้อนแสงขึ้นมา สะท้อนแสงเนี่ยมันจะทำหน้าที่ก็คือแตกต่างเลย มันจะรวมแสงก่อน อ่า มันรวมแสงเสร็จแล้วนะคะ มันจะสะท้อนเข้าสู่อะไรนะ เข้าสู่เลนตาของเรา ทำให้เป็นยังไงคะ รับภาพและก็แสงได้มีได้ดีมาก กล้องชนิดสะท้อนแสงเนี่ย มันก็เลยเหมาะกับการสังเกตวัตถุหรือพวกดวงดาวบนท้องฟ้า ที่มีแสงน้อยๆแล้วอยู่ไกลมาก เราจะใช้กล้องนี้ในการส่องแล้วจะเห็นภาพดวงดาวที่ชัดเจนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศที่ในสมัยก่อนเนาะ เราไม่มี เอ่อ อะไรนะคะ เราไม่มีเทคโนโลยีเอาไว้ส่องเอาไว้ดูดาว เขาก็ประดิษฐ์ขึ้นมาให้ทันสมัยให้ทันกับยุคเนาะ ต่อมาเขาก็นักวิทยาศาสตร์ก็ประดิษฐ์เทคโนโลยีต่างๆขึ้นมามากมายเพื่อให้ทันสมัยให้เหมาะสมโดยกล้องชนิดต่างๆเนี่ยยังไม่สามารถบอกรายละเอียดวัตถุบนท้องฟ้าได้ดี ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็คิดค้นว่าอวกาศของเราเนี่ยจะทำยังไง ถ้าสมมุติว่าเขาได้ขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศเนี่ยมันจะเป็นดีมันจะเป็นการดีกว่าที่ใช้กล้องส่องอย่างเดียวขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศได้ไปสัมผัสไปดูดวงดาว เขาก็เลยบอกว่าเขาก็คิดค้นเนาะจากกล้องโทรทัศน์ขึ้นมากล้องโทรทัศน์ขึ้นมานะคะ นักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยคิดค้นจรวดขึ้นมา จรวดถ้าพูดถึงจรวดเราก็ต้องนึกถึงเป็นส่วนประกอบของความเร็วเนาะ เพราะจรวดเนี่ยเขาประดิษฐ์จรวดขึ้นมาเพื่อช่วยในการขับเคลื่อนขนส่งอุปกรณ์ทางด้านดาราศาสตร์ อ่า ทีนี้ตรงจรวดนี้นะคะทำหน้าที่ก็คือเป็นเหมือนตัวส่ง ตัวส่งใครขึ้นไป ก็จะตัวส่งพวกดาวเทียมขึ้นไป ตัวส่งพวกยานอวกาศ พวกอว เอ่อ พวกมนุษย์ขึ้นสู่ไปบนชั้นอวกาศ เพราะจรวดเป็นยังไงคะ จรวดก็คือมันจะเป็นมีเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงมันเนี่ยมันจะอยู่ท่อนสุดท้ายเลย เชื้อเพลิงตรงเนี้ยมันจะทำหน้าที่คือทำให้แก๊สพุ่งออกไปด้านหลัง แล้วก็จะผลักดันให้จรวดเคลื่อนที่ ลักษณะของจรวดเนี่ยจะคล้ายๆกับการเคลื่อนที่ของลูกโป่งที่เราปล่อยสิ่งของไป ดังนั้นจรวดก็จะทำหน้าที่ปล่อยพวกดาวเทียม อ่า พวกเนี้ยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศของเราเนาะ เพราะจรวดเนี่ยมันมีเชื้อเพลิงที่เยอะมากๆเลยนะคะ โดยการเดินทางของจรวดที่ขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศเนี่ยมันต้องใช้เวลาต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นการปล่อยจรวดแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้เชื้อเพลิงมหาศาล มหาศาลเนาะในการปล่อย ดังนั้นมันก็เป็นข้อจำกัดในการใช้จรวดขึ้นส่งชั้นบรรยากาศที่จะให้มนุษย์หรือเทคโนโลยีต่างๆขึ้นไปสำรวจนะคะ อ่ะ ทีนี้การสำรวจแต่ละครั้งเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีค่าใช้จ่าย ดังนั้น เขาก็เลยบอกว่าจรวดเนี่ยถ้าส่งขึ้นไปแล้วมันก็ไม่สามารถกลับมาใช้ได้อีก นักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยคิดค้นยานพาหนะต่างๆ ที่นอกจากจรวดแล้วเขาจะพาอะไรขึ้นไป สู่ชั้นบรรยากาศได้อีก เขาก็คิดค้นขึ้นมาได้ อีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือยานขนส่งอวกาศนะคะ เขาคิดค้นยานขนส่งอวกาศ เป็นยานที่ทำหน้าที่ก็คือนำดาวเทียม หรือ อวยานอวกาศต่างๆ หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยขึ้นไปโคจรรอบโลก โดยมันจะสามารถเก็บดาวเทียมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยจะกลับมาสู่โลกของเราแล้วเอามาซ่อมแซมได้ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นยานขนส่งนะคะ โดยยานขนส่งเนี่ยมันจะทำหน้าที่ขนส่งก็คือ หนึ่ง เคยขนส่งอวกาศโคลัมเบียไปแล้วลำแรกของ นาซา สอง ก็คือเป็นยานเคยขนส่งอวกาศ Challenger ไปแล้ว ที่ถูก นาซาสร้างขึ้นและนักบินขึ้นสู่อวกาศเป็นครั้งแรก สาม ยานขนส่งนี้เคยขนส่งอวกาศ อะไรนะคะ Endeavour ขึ้นปฏิบัติการภารกิจนี้ก็จะเห็นได้ว่ายานขนส่งอวกาศ เคยขนส่ง เอออะไรนะ อืม ขนส่ง ยานขนส่งต่างๆ ขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศได้มากมายนะคะ ทีนี้นอกจากยานอวกาศแล้วที่ขนส่งพวกดาวเทียมต่างๆ ไปบนชั้นบรรยากาศ เราก็มาดูว่าไอตัวดาวเทียมเนี่ยที่มันถูกยานอวกาศขนส่งขึ้นไปเนี่ยทำหน้าที่อะไร ดาวเทียมนะคะเป็นอุปกรณ์ที่นักดาราศาสตร์เนี่ยเขาสร้างขึ้นมา หรือง่ายๆก็คือมนุษย์น่ะสร้างขึ้นมาให้ทันสมัย ให้สามารถ ทำให้จรวดหรือยานขนส่งเนี่ยพายตัวดาวเทียมเนี่ยขึ้นไปสำรวจบนชั้นบรรยากาศเราได้ โดยดาวเทียมเนี่ยมันจะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะสามารถถ่ายภาพดาวต่างๆ และสามารถจับคลื่นสัญญาณต่างๆ ส่งมาที่ โลกของเราได้ โดยดาวเทียมแต่ละชนิดก็จะมีหลายตัวนะคะ ดาวเทียมดวงแรกที่ถูกส่งขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ มีชื่อว่าดาวเทียมสปุตนิกหนึ่ง สปุตนิกหนึ่งเนี่ยเป็นดาวเทียมดวงแรกของสหภาพโซเวียตนะคะ ทำหน้าที่ก็คือส่งขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศสำรวจชั้นบรรยากาศที่ชื่อว่าไอโอโนสเฟียร์ อ่ะ ปีต่อมา เขาก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ โดยเป็นดาวเทียม Explorer หนึ่ง อ่ะ Explorer หนึ่งเนี่ยจะส่งขึ้นไปสำรวจ วงแหวนรังสีของโลก ดังนั้นถ้าหนูไปเจอข้อสอบเขาถามว่าดาวเทียมดวงแรกของโลกเราคือดาวเทียมอะไรตอบไปเลยว่าสปุตนิกหนึ่ง รองลงมาก็จะเป็น Explorer หนึ่งนะคะ อันนี้ดาวเทียมที่นักดาราศาสตร์คิดค้นขึ้นมา โดยเรามาดูองค์ประกอบของดาวเทียมเนี่ยที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรที่สำคัญบ้างหนึ่งหลักๆเลยสามารถบอกเครื่องมือแล้วก็ตำแหน่งได้ อ่าทำหน้าที่เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ตรวจสอบตำแหน่งดาวเทียมนะคะสองทำหน้าที่ควบคุมอ่าควบคุมอะไรควบคุมประมวลแปลผลต่างๆผ่านอะไรล่ะคะผ่านวิทยุแล้วก็เสาสัญญาณ สามเป็นระบบเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ในที่นี้ก็คือทำหน้าที่เป็นเหมือนกับตรวจสอบคลื่นรังสีต่างๆ สี่เป็นระบบพลังงานพลังงานก็คือทำหน้าที่สะสมพลังงานไฟฟ้าอ่าห้าเป็นเหมือนเครื่องยนต์ก็คือรักษาระดับความสูงของดาวเทียมไม่ให้ตกสู่พื้นโลกของเราเนาะก่อนที่มันจะสำรวจยังไม่เสร็จนะคะ อ่ะ โดยดาวเทียมเนี่ย มันจะมีหลายชนิดนะคะนักเรียนเดี๋ยวจะให้นักเรียนจำนะว่าดาวเทียมแต่ละชนิดแต่ละชื่อเนี่ยมันใช้ทำอะไรถ้าหนูไปเจอคำว่าดาวเทียมสื่อสารจำเอาไว้เลยว่าที่เราสื่อสารกันได้ในปัจจุบันผ่านทางโซเชียลต่างๆเนี่ยดาวเทียมสื่อสารมันจะเอาไว้ใช้ในการโทรคมนาคมถ้าไปเจอข้อสอบครูถามว่าการสื่อสารต่างๆผ่านภายในประเทศผ่านนอกประเทศต้องใช้ดาวเทียมลักษณะไหนต่อไปเลยคือเป็นดาวเทียมสื่อสาร แต่ถ้าเป็นดาวเทียมสำรวจเอาไว้สำรวจอะไรก็คือไว้สำรวจทรัพยากรธรรมชาติของภูมิศาสตร์ภูมิประเทศของเราก็ส่งดาวเทียมขึ้นไปสำรวจ แต่ถ้าเป็นดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา เอาไว้สำรวจอะไรนะคะสำรวจสภาพบรรยากาศหรือพยากรณ์อากาศของเราอย่างในโทรศัพท์ของเราเนี่ยที่มีแต่ละวันมีบอกอุณหภูมิมีบอกสภาพอากาศว่าวันนี้ฝนตกวันนี้ร้อนวันนี้แดดออกได้มาจากไหนก็ได้มาจากดาวเทียมอุตุนิยมวิทยานะคะส่วนดาวเทียมทางการทหารเขาไว้ใช้อะไรส่วนมากจะไว้ใช้ในหน่วยรบดาวเทียมตัวเนี้ยจะเป็นดาวเทียมที่ดีมากไว้ใช้ในการสอดแนมสอดแนมในที่นี้คือสอดแนมข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงระหว่างประเทศหรือสอดแนมว่าจะมีประเทศไหนเข้าข้ามข้ามเขตเข้ามาประเทศของเขาเขาก็จะใช้ดาวเทียมทางการทหารสอดแนมนะคะ ถ้าเป็นดาวเทียมทางวิทยาศาสตร์แค่คำวิทยาศาสตร์ก็รู้แล้วว่าต้องใช้ในการดาวเทียมตัวเนี้ยต้องเก็บรวบรวมข้อมูลข้อมูลหรือปฏิบัติการต่างๆนะคะอ่าอันนี้ประเภทของดาวเทียมเนาะ ต่อมาในเมื่อเรารู้ว่ามีดาวเทียมแล้วมันก็ต้องมียานอวกาศ ยานอวกาศในที่นี้คืออะไรเป็นยานที่ ไม่ได้ส่งแค่ดาวเทียมขึ้นไปแต่เป็นยานที่มีมนุษย์ขึ้นไปด้วยซึ่งจะนำมนุษย์ไปยังดวงจันทร์ยานอวกาศนี้มันจะเป็นขนาดใหญ่ อ่าดังนั้นยานอวกาศ มันจะมีขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบา อ่าต้องควบคุมการเดินทางระยะไกลได้ในระหว่างที่มนุษย์ขึ้นไปนะเขาใช้ลักษณะเป็นคลื่นวิทยุนะคะในการสื่อสารบนชั้นบรรยากาศ ซึ่งนี่ก็คือภาพยานอวกาศนะคะที่เขาถ่ายภาพ ก็จะเป็นยานอพอลโล ก็จะเป็นยานแคสซินี ซึ่งการส่งยานอวกาศขึ้นไปประสบครั้ง ประสบผลสำเร็จครั้งแรกที่มีนักบินอวกาศขึ้นไปสำรวจบนรอบโลกของเราก็คือชื่อว่ายูริกาการิน ยูริกาการินเนี่ยเป็นนักบินอวกาศคนแรกที่ได้ขึ้นไปพร้อมกับยานอวกาศที่ชื่อว่ายานวอสต็อกนะคะ เขาขึ้นไปเนี่ยเขาโคจรรอบโลกเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง สี่สิบแปด นาที ก่อนที่เขาจะเดินทางกลับมาสู่พื้นโลกของเราเนาะ ต่อมาในระหว่างที่เขาส่งยูริกาการินขึ้นไปแล้วเป็นคนแรกของโลก ก็เริ่มมีความทันสมัยขึ้นมา นักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มประดิษฐ์ยานอวกาศที่ทันสมัยขึ้นมา ใช้งบประมาณที่สูงมาก เพื่อให้เหมาะสมให้ส่งนักบินอวกาศขึ้นไปสำรวจบนชั้นบรรยากาศต่างๆได้นะคะ อ่า นี่คือรูปร่างของหน้าตาของยูริกาการินนะ ถ้าเจอข้อสอบนักบินอวกาศคนแรกที่ได้ขึ้นไปสำรวจบนชั้นบรรยากาศหรืออวกาศของเรามีชื่อว่าอะไร ก็คือยูริกาการินนะคะ ต่อมาเรามาดูสถานีอวกาศเอาไว้ทำอะไร สถานีอวกาศเป็นเหมือนกับเป็นห้องใหญ่ๆห้องนึง มันจะอยู่บนชั้นบรรยากาศนะคะ เขาจะสร้างขึ้นมาเอาไว้ให้อะไรคะ ทำกิจกรรมต่างๆ เวลาที่มนุษย์ขึ้นไปในชั้นอวกาศเนี่ย ในสถานีอวกาศเนี่ย จะทำหน้าที่คือหนึ่งเอาไว้ทำการวิจัย เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆ เอาไว้เป็นที่พักผ่อนของนักบินอวกาศที่ขึ้นไป โดยถ้าสถานีอวกาศนั้นเสื่อมสภาพลง เขาก็จะทำการปล่อยสถานีอวกาศเนี่ยลงสู่พื้นทะเล อ่า ก็จะปล่อยลงสู่พื้นทะเลตามระยะเวลาตามอายุการทำงานของมันนะคะ อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาสถานีอวกาศเนาะ ที่ชื่อว่าสถานีอวกาศเมียนะคะ จะมีหน้าตาอย่างนี้เลย ค้างดาวอยู่บนฟ้าเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสถานีอวกาศนานาชาตินะคะ ที่ใช้ในปัจจุบันเนาะ อ่า สถานีอวกาศมันก็เกิดจากการร่วมมือของ สิบหก ประเทศ แล้วก็ดูก็จะมีสหรัฐ รัสเซีย ญี่ปุ่น แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี เดนมาร์ก สวีเดน เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ สเปน อังกฤษ สวิส นอร์เวย์ แล้วก็บราซิลนะคะ อ่า ง่ายๆก็คือเป็นเหมือนกับห้องปฏิบัติการที่อยู่บนชั้นบรรยากาศเนาะ ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้มาทดลองอะไรต่างๆมากมายนะคะ อ่ะ ดังนั้นการที่นักวิทยาศาสตร์จะขึ้นไปบนอวกาศได้ เขาจะดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ย เขาต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เขาอยู่บนไอบนชั้นบรรยากาศได้ ก็จะมีอะไรคะ เป็นชุดอวกาศที่เขาใส่ขึ้นไปเนาะ ซึ่งชุดอวกาศเนี่ยก็จะทำหน้าที่ก็คืออะไรคะ ป้องกันระบบต่างๆที่เราขึ้นไปตัวเปล่าๆเนี่ยแน่นอนว่าเราไม่สามารถขึ้นไปได้ ดังนั้นเขาก็จะคิดค้นชุดอวกาศขึ้นมา ในเนื้อหาของชุดอวกาศเดี๋ยวครูจะสอนในชั่วโมงถัดไปนะคะ ชั่วโมงนี้ก็ให้เรารู้ในเนื้อหาของเรื่อง ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศเรา ที่ให้รู้ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาคิดค้นกล้องโทรทัศน์ขึ้นมา คิดค้นจรวดขึ้นมา คิดค้นยานขนส่งขึ้นมา คิดค้นดาวเทียมขึ้นมา คิดค้นมาเพื่ออะไร เพื่อใช้อะไรในปัจจุบันนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน เดี๋ยวเราพบเจอกันในคาบเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ